ก็สวัสดีนะฮะอีกทีนะครับ ก็ช่วงเที่ยงเที่ยงครึ่งนะฮะ ก็ ในระหว่างที่ น่าจะเป็นช่วงทานข้าว <laughs> ของหลายคนนะฮะก็ระเบียบตัวนี้ก็เอามาพูดให้ฟังนะครับ ระเบียบตัวนี้ก็เป็นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะว่าด้วยการพัฒนาคุณภาพ ชีวิตระดับพื้นที่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะก็เห็นว่าเป็น ตัวกฎหมายที่ ก็ค่อนข้างจะใหม่ฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาเนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายใหม่ นะครับ ก็เป็นตัวที่ นำมาใช้ นำมาใช้ในพื้นที่ระดับอำเภอโดยมีนายอำเภอเป็นประธานนะฮะรัฐมนตรีที่รักษาการตาม ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีฉบับนี้เนี่ยก็มีรัฐมนตรีถึงสองท่านนะก็อยู่ในระดับพื้นที่อำเภอเหมือนกัน นะ ก็เป็นท่านแรกก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านหนึ่งก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยพื้นฐานของกฎหมายฉบับนี้ก็เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการสาธารณสุขที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะครับแต่ก็ได้เอานำมาออกข้อสอบบ้าง นะแต่สิ่งที่เอามาออกข้อสอบเนี่ยก็เป็น ข้อสอบของระดับชำนาญการพิเศษ ระดับชำนาญการพิเศษแล้วก็ระดับนายอำเภอขึ้นไปนะครับก็เนื้อหาที่เอามาสอบออกสอบเนี่ยก็เป็น ข้อเนื้อหาในระดับ ที่ ไม่ได้ลึกมากนะก็ถามเกี่ยวกับโครงสร้าง โครงสร้างเกี่ยวกับคณะกรรมการแล้วก็อำนาจหน้าที่บางประการเฉยๆนะ ในตัว ในตัวระเบียบสำนักรัฐมนตรีฉบับนี้นะก็เราก็จะเอามาพูด ในเรื่องที่สำคัญสำคัญเราลงไม่คงไม่ลงลึกไปในระดับที่ว่าปฏิบัติการนะ ถ้าลงลึกไปในระดับปฏิบัติการก็จะเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เป็น กฎหมายที่กระทรวงสาธารณสุขจะได้เอาไป ออกข้อสอบนะฮะมาดูนะครับ ระเบียบฉบับนี้นะฮะเขาเรียกว่าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัฒนา คุณภาพ ชีวิตระดับพื้นที่นะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ความเป็นมา มาดูก่อนนะฮะ ความเป็นมา ของ นะพชอ พชอนะฮะพชอคือ คณะกรรมการพัฒนา นะครับคุณภาพชีวิตระดับพื้นที่อำเภอนะครับส่วนพชคก็คือเขตนะครับ ความเป็นมาเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อให้เกิดการบูรณาการร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานของรัฐ เอกชนและภาคประชาชนอย่างเป็นองค์รวมนะ มุ่งเน้นให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในระดับพื้นที่ โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง นะครับ เสริมเสริม สร้างเสริมให้บุคคลครอบครัวและชุมชนมีสุขภาวะทางกายจิตสังคม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนะ ก่อให้เกิดระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับพื้นที่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือ เก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกิดขึ้นนะครับ ตัวที่เขาเอามาออกข้อสอบเนี่ย คือ หน้า คือหน้านี้นะครับคือหน้านี้ที่นำมาออกข้อสอบชำนาญการพิเศษหรือข้อสอบนายอำเภอคือหน้านี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างนะ โครงสร้าง มาดูโครงสร้างกันก่อนฮะ ในตัวกฎหมายทุกฉบับเหมือนกันหมดฮะมีคณะกรรมการ ดำเนินการขับเคลื่อน ของกฎหมายเนี่ยทุกฉบับเลย นะครับทุกฉบับเลย ของคณะกรรมการชุดนี้ ของพรบฉบับนี้ก็มีคณะกรรมการ ขับเคลื่อนเหมือนกัน นะ คณะกรรมการในการขับเคลื่อนนะ ที่เรียกว่าพชอเนี่ยนะ ก็คือ หนึ่งเนี่ยจะมีที่ปรึกษา นะที่ปรึกษาให้เป็นผู้ว่าการจังหวัดกับทางพมจ.นะพมจ.ก็คือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะเป็นที่ปรึกษานะครับ คนที่เป็นประธานก็คือนายอำเภอ เนี่ยเขาก็เลยเอาตรงนี้ออกมาเป็นข้อสอบ แต่ข้อสอบของเขาเนี่ยเขาถามว่า คณะกรรมการชุดเนี่ย นะครับประกอบด้วยสมาชิก กี่คน นะครับ เรามาดูในตัวหนังสือนะ จะพาท่านมาดูในระดับอำเภอก่อนนะ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ หรือเรียก สั้นๆว่าพอพานชอช้างออ่างแล้วก็จุดเข้าไป นะครับ นะ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าไอ้ตารางตารางพวกนี้ผมเอามาจากไหนนะ <laughs> ในตัวเล่มหนังสือเนี่ยผมพัฒนาเรื่อยๆนะบอกท่านแล้วว่าพัฒนาเรื่อยๆก็เอาเล่มของตัวเองเนี่ยแหละมาดูแล้วก็มาพัฒนา เห็นว่าหนังสือมันอ่านยาก นะอ่านยากไปหน่อยก็เลยมาทำเป็นตารางใส่เข้าไปแทรกๆเข้าไปให้มันอ่านง่ายนะแล้วก็ทำมันเป็นรวมมันทุกหน้าเลยทุกเล่มเลยนะ ก็ตอนนี้ยังยังไม่แล้วเสร็จนะตัวหนังสือตัวนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะยังมีการปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นตารางตัวไหนท่านสนใจก็บอกหาผมก็ใส่ไว้ให้นะครับ มาดูนะฮะพชอเนี่ยไอที่ออกสอบชำนาญการพิเศษคือส่วนนี้ คือส่วนนี้ นะก็ถามว่าพชอเนี่ยมีกรรมการ นะ มีกรรมการที่นายอำเภอแต่งตั้งขึ้นด้วยเนี่ยจำนวน กี่คนฮะ <laughs> ก็สอบถามมาเงี้ยแต่เชื่อมั่นว่าหลายคนที่สอบชำนาญการพิเศษแล้วก็สอบในอำเภอตอนนั้นคงจะตอบไม่ได้ที่ตอบไม่ได้ก็เพราะว่าเป็นกฎหมายที่ออกมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ในระดับพื้นที่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการขับเคลื่อนพชออย่างเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ นะ ถ้ามีการขับเคลื่อนเนี่ยทางปลัดอำเภอ ที่สอบชำนาญการพิเศษรอบนั้นก็น่าจะตอบได้นะ ตอบเขาคำตอบของเขาก็คือหลักๆเลยเนี่ยนะไอ้พชอหรือคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอเนี่ยนะ นะที่มีนายอำเภอเป็นประธานแล้วก็มีสาธารณสุขอำเภอเป็นเลขานุการกับกรรมการเนี่ยนะ นะ สาธารณสุขเขาก็จะชงเรื่อง ชงเรื่องให้นายอำเภอแต่งตั้งบุคคลเป็นกรรมการไม่เกินยี่สิบคนนะ นะไม่เกินยี่สิบคนเป็นกรรมการ นะรวมนายอำเภอกับรวมสาธารณสุขอำเภอก็จะเป็นยี่สิบสองคนครับนะ รวมนายอำเภอรวมนายอำเภอกับทาง สาธารณสุขอำเภอก็จะเป็นยี่สิบสองคนนะแล้วก็นายอำเภอแต่งตั้ง นะ เลขานุการร่วมได้อีกสองก็เป็นยี่สิบสี่คนนะครับนะรวมทั้งหมดก็ยี่สิบสี่คนแต่เขาถามว่ากรรมการมีกี่คนนะก็ต้องตอบว่ายี่สิบคนนะ ดีนะเขาไม่ถามลงลึกไปอีกนะเช่นถามว่าใครเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยนะก็คงจะตอบยากนะ นะคือพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือเรียกสั้นๆว่าพมจพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเนี่ยพอพานมมาจอจานนะครับเป็นที่ปรึกษานะครับ ถ้าเขาถามลงลึกอีกเนี่ยอีกนิดนึงเนี่ยก็คงจะตอบยากกันเลยเลยทีเดียวนะ เช่นถามว่าไอ้ยี่สิบคนเนี่ยมาจากไหนบ้าง ยี่สิบคนมาจากไหนบ้างไอ้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยผมพูดในเรื่องวัตถุประสงค์ของกฎหมายแล้วใช่ไหมฮะ เนี่ย พูดไปแล้วนะครับ หลักๆของเขาก็คือการบูรณาการตอนนั้นมันจะมีกระแสเรื่องเกี่ยวกับประชารัฐเนี่ยมาเยอะนะ เขาก็เลยต้องการให้บูรณาการบอกว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยอย่าทำแค่หน่วยงานของรัฐสิคุณก็ไปบูรณาการการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่สินะไปชวนประชาชนมาไปชวนพวกประชาสังคม ไปชวนภาคเอกชนมาร่วมกันทำงานได้ไหม นะเนี่ยทำให้เกิดไอ้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีฉบับนี้ขึ้นมาโดยหลักก็คือบูรณาการการมีส่วนร่วมนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นในตัวของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอเนี่ยเขาก็ต้องการให้มาจากเนี่ย หน่วยงานของรัฐนะ หกไม่เกินหกคนนะ ผู้แทนภาคเอกชนนะครับ ไม่เกินหกคน แล้วก็เป็นภาคประชาชน นะครับ ไม่เกินเจ็ดคนเนี่ย แบบนี้เนี่ยคือองค์ประกอบของเขานะรัฐหกเอกชนหกภาคประชาชนอีกเจ็ด นะครับ นะแล้วเขาก็บอกไว้เลยว่าภาคเอกชนเนี่ยมาจากไหนบ้างนะ ภาคเอกชนก็ได้มาจากผู้ประกอบวิชาชีพด้านการแพทย์สาธารณสุขนะหรือด้านสุขภาพสาธารณสุข นะ สถานศึกษาของเอกชนนะครับนะไม่ใช่ของรัฐนะของเอกชนนะ ผู้ประกอบวิชาชีพนะวิชาชีพอื่นเช่นอะไร อะไรที่เป็นวิชาชีพบางทนายความเป็นวิชาชีพไหมเป็น วิศวกรเป็นวิชาชีพไหมเป็นนะที่มีใบประกอบวิชาชีพต่างๆนะก็จะอยู่ในส่วนของภาคเอกชน นะหมอ ของโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ภาคประชาชน ก็ได้มาจากผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์ เกี่ยวกับการพัฒนาสังคมชุมชนท้องถิ่น นะหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นหมอดินอะไรเงี้ยนะ นะเครือข่ายกลุ่มเครือข่ายกลุ่มของพัฒนาชุมชนพชเนี่ยก็เข้าอยู่ในส่วนนี้ นะเครือข่ายอาสาสมัครอสมเข้าไหมก็เข้านะอสมก็เข้าเนี่ยคือภาคประชาชน นะภาคประชาชนไม่เกินเจ็ดคน นะครับ ในข้อสอบในปีนั้นก็มีการถามเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ไปบ้างนะ อำนาจหน้าที่ของพชอก็จะมีเท่านี้ หนึ่งก็คือติด ดำเนินการตามเป้าหมาย ดำเนินการตามเป้าหมาย ที่ทางพอ ทางคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยเขากำหนดให้ นะ คณะกรรมการชุดใหญ่นะ คือคณะกรรมการนโยบาย คณะกรรมการนโยบายเขาก็จะมีหน้าที่ในการกำหนดเป้าหมายไหม เดี๋ยวจะได้พูดถึงอำนาจหน้าที่ของกรรมการชุดใหญ่นะ ดูชุดอำเภอก่อนนะ สองก็คือมีการกำหนดแผนงานนะ พอคณะกรรมการนโยบายเขากำหนดมาแล้วเนี่ย นะระดับพื้นที่ก็ต้องมีการกำหนดแผนงานว่าจะทำยังไงให้เป็นไปตามเป้าหมาย นะต้องทำอะไรบ้างต้องประชุมราษฎรก่อนไหมต้องทำอะไรไหมนะ แล้วก็มีการทบทวนแผนทบทวนแผนงานกำหนดแผนงานแล้วก็ต้องมีการทบทวนแผนงาน แผนงานก็ต้องทบทวนทุกสองปี นะข้อสอบชำนาญการพิเศษก็ออกตรงเนี้ยแผนงานของพชอเนี่ย ต้องทบทวนทุกกี่ปี นะก็ต้องตอบว่าทบทวนทุกสองปีฮะ ไอ้ทบทวนเนี่ยตอนนี้เราเรียนมาน่าจะมีที่เกี่ยวข้องประมาณสามเรื่องแล้วนะครับ ก็คือทบทวนกฎหมาย นะถ้าทบมีการทบทวนกฎหมายเนี่ยห้าปีใช่ไหมฮะ ห้าปี แล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้เรื่องรัฐบาลดิจิตอลเนี่ยก็ทบทวนแผนปฏิบัติการ ของรัฐบาลดิจิตอลเนี่ยทุกปีใช่ไหม ไอ้พชอนี่ก็ทบทวนทุกสองปี นะครับ หน้าที่ประการที่สามคือขับเคลื่อน ขับเคลื่อนแผนงาน ให้บรรลุเป้าหมายนะครับ หน้าที่ที่สี่ก็คือสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนผู้ประกอบในพื้น ประกอบการในพื้นที่ฮะ นะ คณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่ในการสนับสนุนสนับสนุน ร่วมมือกับพชออื่นฮะ จะทำเพียงอำเภอเดียวไม่ได้ครับคุณต้องไปร่วมมือกับพชอคณะกรรมการพัฒนา นะคณะกรรมการพัฒนา อะไร คุณภาพชีวิตเนี่ยคุณภาพชีวิตนะครับ ระดับอำเภอกับอำเภออื่นด้วย ติดตามประเมินผลนะ ปฏิบัติการอื่นตามที่ผู้ว่าการจังหวัดมอบหมาย ว่าการนะ ว่าการจังหวัดมอบหมายนะครับไม่ใช่ ปฏิบัติการอื่นตามที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมอบหมายนะถึงแม้ว่าคนที่เป็นที่ปรึกษาจะมีสองคนแต่ว่าหน่วยงานที่ตรงในการบังคับบัญชาในอำเภอเนี่ยก็เป็นผู้ว่าการจังหวัดวันนั้นก็เลยฝากไว้นะครับกับผู้ว่าการจังหวัดโดยให้ผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยเป็นคนมอบหมายให้พชอเนี่ยดำเนินการได้นะครับ นี่คือข้อสอบทั้งหมดที่เคยออกเป็นข้อสอบชำนาญการพิเศษและข้อสอบนายอำเภอ ทีนี้มาดูคณะกรรมการนโยบาย จะมีใครบ้างนะ คณะกรรมการนโยบายที่ปรึกษานะ มีความแตกต่างกับระดับจังหวัดตรงหนึ่งก็คือคณะกรรมการนโยบายเนี่ยเขาให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่ปรึกษานะครับ ถ้าลองดูมันคนละกระทรวงกัน ถ้าเป็นคณะกรรมการนโยบายชุดใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นกระทรวงสาธารณสุข เป็นที่ปรึกษา แต่ถ้าเป็นคณะ กรรมการพัฒนาคุณภาพ ชีวิตระดับอำเภอนะ ก็จะเป็นทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย นะส่งให้พมจ.จังหวัดเนี่ยเป็นที่ปรึกษานะ นะ ก็ไม่ได้ให้เป็นของนายแพทย์สาธารณสุขอำเภอ นะหรือว่าสสจเนี่ยสาธารณสุขอำเภอเนี่ยเป็นที่ปรึกษาก็ไม่ใช่แต่อย่างใดแต่ให้เป็นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด เป็นที่ปรึกษานะครับ แปลกดีนะ ดูนะ คนที่เป็นประธานคือปลัดกระทรวงมหาดไทย ปกติเนี่ยกฎหมายจะเขียนให้มีรัฐมนตรีคนหนึ่งเป็นประธาน นะแล้วก็ให้กำหนดเป็น ทางปลัดเนี่ยเป็นตัวรองประธานคนที่หนึ่งรองประธานคนที่สอง แต่นะกฎหมายฉบับนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะสร้างขึ้นมาจากกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขต้องการที่จะบูรณาการความร่วมมือนะกระทรวงสาธารณสุขสาธารณสุขเลยชงให้ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานคณะกรรมการ นะเพื่อจะได้ดำเนินการผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าทางตัวนายอำเภอที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยช่วยดำเนินการอย่างเต็มที่นะเพราะถือว่าท่านเป็นประธาน สาธารณสุขเป็นเพียงผู้ช่วยเนี่ยเนี่ยเขาพยายามที่จะกำหนดบทบาทเขาว่าเขาเป็นผู้ช่วยนะท่านเป็นประธานเพราะฉะนั้นประธานเนี่ย ควรจะ ร่วมมือให้มาก แล้วเป็นลูกเล่นลูกเล่นนะครับนะเวลาท่านจะไปให้ใคร ไปขอความร่วมมือใครเนี่ยท่านก็ลองดูนะท่านไม่ต้องกำหนดตัวเองเป็นประธานนะกำหนดให้เขาเนี่ยเป็นประธานดูนะแล้วท่านก็ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย นะครับก็ดีนะ บอกว่าถ้าท่านท่านทำงานไม่ได้เนี่ยท่านก็รับผิดชอบนะเพราะท่านเป็นประธาน นะที่ผมเข้ามาผมเข้ามาช่วยนะแต่ความจริงเนี่ยตัวเองเป็น <laughs> เป็นคนที่ต้องการความร่วมมือแท้ๆนี่แหละนะฮะก็ดีแปลกๆดี ปลัดกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเป็นกรรมการนะ แต่ว่าในระดับอำเภอเนี่ย ก็มีพมจ.เป็นที่ปรึกษานะฮะ มันยังมีปลัดกระทรวงศึกษาธิการอีกคนหนึ่งนะครับ อธิบดีก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกลุ่มนะปกครองพช ควบคุมโรคนะควบคุมโรคตอนนี้ก็กำลังดังนะ อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ สนับสนุนบริการสุขภาพ นะ ส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกรมอนามัยนะ ปลัดกรุงเทพนะปลัดกรุงเทพเข้ามาเกี่ยวเพราะว่าเขามีพชคฮะพัฒนาคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับเขตนะครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้มาจากสาขาเกี่ยวกับพัฒนาสังคมและการแพทย์ ครับ คนที่เป็นกรรมการและเลขานุการก็คือ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ที่รับผิดชอบกลุ่มภารกิจ รับผิดชอบกลุ่มภารกิจ ตรงนี้เราเรียนไปในไอตัวพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินไปแล้วนะ กลุ่มภารกิจเนี่ย นะ ตั้งขึ้นโดยกฎกระทรวงเป็นการรวมกันระหว่างกรมสองกรมขึ้นไป มีบุคคลที่ดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดีเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่มภารกิจ นะ เป็นคล้ายรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่รับผิดชอบกลุ่มภารกิจด้านการพัฒนา การสาธารณสุขเป็นกรรมการและเลขานุการครับ อำนาจหน้าที่ของเขานะหนึ่งก็คือกำหนดเป้าหมายเพื่อให้พชอเนี่ย หรือพชคเนี่ยไปดำเนินการกำหนดแนวทาง ขึ้นมาทำงานนะฮะ นะ สองก็คือทำให้เกิดความร่วมมือ ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนประชาชน ทำหน้าที่สนับสนุนพชอ พชค นะครับในการดำเนินการ ทำหน้าที่ให้คำแนะนำพชอ พชค ในการดำเนินการ เสนอแนะให้แก้กฎหมายเป็นอำนาจเฉพาะตัวของทาง คณะกรรมการนโยบายนะครับ <coughs> กำกับพชอ พชค ปฏิบัติงานอื่น ตามที่ครม.หรือนายกรัฐมนตรีมอบหมายนะครับ ถ้าเป็นในระดับของพชอ ก็จะเป็นการปฏิบัติงานอื่นตามที่ผู้ว่าการจังหวัดมอบหมายนะครับ สาระสำคัญก็มีเท่านี้ครับ <laughs> เอามีเท่านี้จริงๆนะมีเท่านี้จริงๆ ที่ท่านจะเอาไปสอบเนี่ยนะมีเท่านี้จริงๆแล้วก็ลองดูนะมีแค่ ยี่สิบ ข้อนะครับมีแค่ยี่สิบข้อนะรัฐมนตรีที่รักษาการก็บอกไปแล้วก็คือรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงมหาดไทยแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นรัฐมนตรี รักษาการตามระเบียบนะฮะตัวนี้เป็นระเบียบนะ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับ เหมือนกันไหมเหมือนกันนะ เพื่อให้เกิดการร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่ นะ เสริมสร้าง ให้บุคคลครอบครัวและชุมชนมีสุขภาวะทางกายจิตและสังคม คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ตัว PowerPoint ของสาธารณสุขนี้ผมอัปโหลดให้แล้วนะฮะ ฉันก็ไปศึกษาเพิ่มเติมแต่เราเอาไว้แค่นี้นะฮะ ส่วนอื่นๆเนี่ย ก็เป็นตัวในรายละเอียดไปละ นะครับให้ทางสาธารณสุขดูเอง <laughs> แค่กฎหมายของเราก็เยอะแล้วนะ เยอะแยะเลย นะครับ อันนี้แถมนิดนึงก็ได้ ที่มาของเขาเนี่ย ของกระทรวงสาธารณสุขนะตรงนี้ท่านดูไว้ประกอบเฉยๆนะครับสุขภาพเป็นพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิต นะไม่ว่าจะเป็นแง่ของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม สุขภาพเป็นเรื่องที่อยู่ตรงกลางเนี่ย เป็นพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตครับ ที่มาของ กฎหมายฉบับนี้ก็มาจากยุทธศาสตร์ชาติที่มีคติพจน์ ว่ามั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนนะครับ แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางการปฏิรูปประเทศทางด้านสาธารณสุข นะเพื่ออะไรเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนสุขภาพดีเจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพ ยั่งยืนนะครับก็หล่อมาจากมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะ เพื่ออะไรบ้างเพื่อสุขภาพดีหนึ่ง สองบริการดี Service Excellence นะ ธรรมาภิบาลการบริหารดี นะ Governance Excellence นะครับคนดีก็คือ People Excellence อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขไปแล้วนะครับไม่เกี่ยวกับเราเลย <laughs> หน้าที่ของท่านในพื้นที่อำเภอก็คือไปบูรณาการให้เกิดคณะกรรมการขึ้นมานะแล้วก็ให้คณะกรรมการเนี่ย ดำเนินการ ตามแผน นะแผนการเป้าหมาย เป็นไปตามเป้าหมายที่คณะกรรมการนโยบายกำหนดเท่านั้นเอง นะครับ เออมันมีมีคำหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไอ้คำว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยจะต้องไปดำเนินการนะฮะ เขารวมไปถึง กำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ หน่วยงานรัฐเนี่ยนะฮะ หมายถึงส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์การมหาชนหน่วยงานอื่นของรัฐแล้วให้รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านไปด้วย นะแสดงว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านเป็นหน่วยงานของรัฐเมื่อเป็นหน่วยงานของรัฐท่านมาดูคำนี้คำที่เขาเขียนนะฮะ คือการที่คณะกรรมการกำหนด ให้หน่วยงานของรัฐคือกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะผู้เกี่ยวข้องไปปฏิบัตินะครับ นะ อันนี้คือการสั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านดำเนินการได้เลย นะครับผ่านกฎหมายฉบับนี้เองนะครับ อ่ะ เนี้ย นะครับระเบียบฉบับนี้ก็เอาไว้ให้ท่านดูเพียงเท่านี้วัตถุประสงค์ให้เกิดการ ร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างสรรค์ให้บุคคล ครอบครัวชุมชน มีคุณภาพชีวิตที่ดี นะหน่วยงานของรัฐรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ องค์ประกอบของคณะกรรมการนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน ที่เป็นกรรมการและเลขานุการคือรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ที่เป็นรับผิดชอบกลุ่มภารกิจด้านการ สาธารณสุขนะครับ หน้าที่คือไม่มีไม่มีการกำหนดแผนนะกำหนดเป้าหมายอย่างเดียวนะ นะครับ นะ เสนอแนะแก้กฎหมายนะครับในระดับอำเภอนะก็จะเป็น นายอำเภอเป็นประธานนะผู้ว่าการจังหวัดกับพมจ.เป็นที่ปรึกษานะครับคนที่เป็นเลขานุการก็คือนายแพทย์สาธารณสุขนะส่วนภาคเอกชนกรรมการอื่นยี่สิบคนเนี่ยนะมาจากภาคประชาชนมากที่สุดคือเจ็ดคนที่เหลือก็หกคนนะครับ นะ ทบทวน ทบทวนทุกสองปีฮะ ทวนแผนงานเป้าหมายนะครับ ยี่สิบ ข้อก็หมดเพียงเท่านี้ใช้เวลา ค่อนข้างจะดีนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักไปทานข้าวนะประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ